แกอยากจะบอกว่าได้ feel ลูกคุณหนูมากเลย เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟด้วย น่ากินมากเลย ต้องที่นี่เลยครับ กับไอคอนสยามครับ กับโรงหนัง VIP ตอนนี้เราก็จองที่นั่งก่อนฮะ จากนั้นก็ไปที่ VIP Lounge ครับผม ซึ่งข้างในเนี่ยแกเขาจัดธีมฮาโลวีนด้วย น่าถ่ายรูปมากเลย เขาก็มาต้อนรับนะ เนี่ยมีเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยให้ใช้บริการ ใช้จุกๆไปเลยครับ จากนั้นครับเขาก็นำอาหารว่างนะฮะมาทำการเสิร์ฟรอเราก่อนครับผม เขาบริการดีมากเลยแก ฉันจะแบบว่าแทบจะนั่งแบบว่ากระดิกมงกระดิกมือเลยครับผมเขาก็มาเสิร์ฟให้เลยครับผม อาหารก็อยากจะบอกว่าของเสิร์ฟของว่างน่ากินมากอร่อยเฉพาะโดนัทแซ่บจริง จากนั้นเขาก็จะเอาเมนูมาให้ครับผมสามารถเลือกได้หนึ่งเมนูครับหรือเป็นไอติมก็ได้หนึ่งอย่างนะฮะส่วนน้ำเนี่ยขอได้ไม่อั้นนะขอได้เรื่อยๆเลย อันนี้ก็จะเป็น welcome drink เขามาเสิร์ฟก่อนเหมือนอัญชันโซดาแกอร่อยนะ แล้วก็นี่จะเป็นตัวชาเนาะแล้วก็จะมีเป็นตัวน้ำแอปเปิลเนาะอยากกินน้ำอะไรก็สั่งเอาเนาะแล้วก็สั่งเป็นอาหารมาเป็นสปาเกตตี้แกแซ่บมากอร่อยเวอร์นะครับผม นอกจากนี้ครับผมโรงหนังเขามีห้องน้ำให้แบบส่วนตัว VIP VIP ครับผมแกอยากจะบอกว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติแทบไม่ต้องใช้มือจับเลยเนี่ยตอนฉันเดินเข้ามาที่ชักโครกก็คือแบบมันเปิดเองฉันก็ตกใจอ้าวฉันยังไม่ทำอะไรมันเปิดขึ้นมาเองนึกว่าดูหนังผีแล้วมันหลอนนะครับผมแล้วก็บรรยากาศในโรงหนังค่อนข้างจะแบบว่า กว้างพอสมควรเลยก็มีเตียงทั้งหมด 20 คู่ครับซึ่งเราก็จองตรงกลางไว้แกที่เตียงเนี่ยเขาสามารถโยกนะฮะเอนตัวขาตัวเอนหลังได้ด้วยนะแล้วก็มีหมอนกับผ้าห่มให้แกนอนดูหนังแบบชิคๆเลย ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะครับกับโรงหนัง VIP ที่ไอคอนสยามครับเธียเตอร์1นะจ๊ะ